สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนครับวันนี้ก็ มีเทคนิคดีๆครับมาแนะนำครับสำหรับการคัดเพศมะละกอนะครับที่สวนของผม ผมจะคัดเพศตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรารอโตแล้วดูดอกก็ ไม่ทันเวลานะครับต้นก็จะสูงเยอะเราต้องรีบคัดแล้วก็รีบตัดต้นที่เราไม่เอาทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมครับ นี่ครับก่อนอื่นเรามารู้จักเพศมะละกอก่อนนะครับถ้าลูกกลมป้อมแบบนี้ครับอันนี้คือเพศเมียนะครับ เพศเมียครับ เพศเมียจะลักษณะลูกแบบนี้นะครับ ก็ขายก็ไม่ได้ราคาครับแต่ สำหรับ อันนี้ผมปลูกไว้2ต้นครับแล้วก็ คัดแล้วไม่มีเพศกระเทยเลย ผมก็เลยต้องปล่อยไว้ครับ ให้นกกินไปครับ ก็ ถ้าเราทานเองก็พอทานได้ครับรสชาติจะไม่หวานมากนะครับ ก็เลยปล่อยไว้ให้นกกินครับ ครับ แต่ลูกดิบก็เก็บขายได้อยู่ครับแต่ก็ราคาไม่ดีครับ เดี๋ยวไปดู เพศกระเทยต่อนะครับ ครับอันนี้เป็นเพศกระเทยนะครับลูกเขาจะยาวแบบนี้ครับ ขายได้ราคาดีหน่อย อันนี้มะละกอต้นนี้ได้ปีหนึ่งแล้วครับ ผมปล่อยกิ่งไว้แล้วก็ คอยอดจะ สอยไม่ถึงแล้วครับ ครับแต่ก็ดกตลอดครับได้สอยขายตลอดครับ ก็เดี๋ยวสอยไม่ถึงก็จะตัดต้นออกแล้วนะครับแล้วก็จะเหลือกิ่งไว้ ได้รุ่นกิ่งต่อไปครับทำสาวต่อ เดี๋ยวเรามาดูดอกมะละกอกันนะครับ อันนี้เป็น ดอกกระเทยนะครับ สำหรับการคัดถ้าดูดอกนะครับ กล้องไม่โฟกัส ถ้าเราดูดอกนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้ ก็จะดูได้ครับ เพราะว่าต้นเขาโตแล้วก็จะดูง่าย ครับ ดอกเขาจะมี คอตรงนี้นะครับ ยาวๆขึ้นมาแล้วก็ เป็นดอกขึ้นมานะครับ ถ้าแบบนี้จะดูง่ายครับดูดอกเพราะว่าต้นเขาโตแล้วแต่ถ้า ต้นยังเล็กนะครับ ดอกเขาจะดูยากครับ เราต้องแกะดูครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้ ดอกหนึ่งนะครับ เราต้องแกะดู เดี๋ยวจะเอาเล็กๆเลยครับ เป็นอันนี้นะครับ นิดเดียวนี่ครับ เพราะว่าเราต้องไปแกะดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาดอกนี้ไปด้วย นี่ครับ ถ้าเท่านี้ก็ยังอาจจะดูยากหน่อยครับเดี๋ยวไปเก็บ เพศเมียต่อนะครับ ครับอันนี้เป็นต้นเพศเมียนะครับ ผมปล่อยไว้แล้วเขาหัก อันนี้เขาออกดอกมาเดี๋ยวผมจะเก็บไปแกะเทียบกันดูนะครับ เก็บไปได้หลายดอกเลยนะครับ เพื่อที่จะดูง่ายๆครับแต่ถ้าดอกโตแล้วเพศเมียจะดูง่ายครับดอกเขาจะเป็นเกลียว ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไป คัดแยกกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับดอกมะละกอ ทั้งเพศกระเทยแล้วก็เพศเมียนะครับ ก็วิธีการดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะ แล้วก็คัดแยกเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าผมถือกล้องก็จะลำบากหน่อยครับเดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเพศเมียนะครับ เพศเมียลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมะละกอส้มตำก็จะดูง่ายครับ ดูดอกก็พอจะรู้ครับถ้าเป็นมะละกอส้มตำแต่ถ้าเป็น มะละกอฮอลแลนด์นะครับดอกเขาจะคล้ายกันมากครับจำเป็นต้องแกะดูครับ นี่ครับอันนี้เป็นเพศกระเทยนะครับลูกจะยาวถ้าเป็นฮอลแลนด์ก็ลูกยาวครับ จะจำเป็นต้องแกะนะครับ ลักษณะเขาจะมีเกสรคล้ายๆถั่วงอกนะครับอยู่รอบแล้วก็ มีเกสร เพศเมียอยู่ด้านในกลางนะครับ นี่ครับอันนี้คือเพศกระเทยนะครับ ที่เราจะ เก็บไว้นะครับ ส่วนเพศเมียเราก็จะตัดทิ้ง แบบนี้นะครับเราก็จะตัดทิ้งไป แล้วก็จะเหลือเพศกระเทยไว้เพราะว่าเราก็เวลาเราปลูกเราก็ปลูกหลายต้นครับ นี่ครับอันนี้ดอกเล็กๆดอกเล็กมากเลยนะครับที่ผมแกะมาเทียบนี่ครับเทียบกับมือนี่ครับเราแกะได้ตั้งแต่ดอกขนาดเล็กๆเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเห็นเกสรแบบนี้เราก็มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นเพศกระเทยชัวร์ครับ แต่อันนี้ก็จะดอกใหญ่ดอกใหญ่หน่อยเพื่อที่จะให้ดูออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่ผมคัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะละกอ พันธุ์ที่ผมเก็บไว้ปลูกเองนะครับ เก็บเองเลยครับ อันนี้กิ่งเขานะครับ อันนี้เป็นกิ่ง ลูกก็ติดออกมาก็ใช้ได้ครับ ลูกดกอยู่ แล้วก็คอยอด ยังเต็มยอดอยู่เลยครับ ลูก นี่ครับ ค่อนข้างแข็งแรงครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เก็บไว้เองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ผมคัดเพศต่อนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแปลงที่ผมปลูกใหม่ครับ แล้วผมก็ได้คัดเพศ ตัดไปนานแล้วครับ นี่ครับ รอยตัด อันนี้รอยตัดออกนะครับ ผมจะปลูกประมาณหลุมหนึ่งผมก็จะปลูกประมาณ 4-5 ต้นนะครับ แล้วผมก็จะคัด เอาไว้เฉพาะเพศกระเทยนะครับ นี่ครับจะสังเกตดอก จะเป็นดอกยาวอย่างนี้ครับ ถ้าเรารอดูดอกชัดๆแบบนี้ต้นเขาก็จะสูงมากนะครับ ก็จะเสียเวลาครับ แล้วก็ต้นเขาจะผอม ก็จะ กว่าจะได้คัดเพศก็สูงครับ ถ้าเราคัดได้เร็วเขาก็จะติดลูกเร็วนะครับ เพราะว่าเขาก็จะโตเร็ว เพราะว่าเรา ตัดต้นที่ เราไม่เอานะครับ นี่ครับ อันนี้ติดลูกแล้วครับ นี่ลูกยาวนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ อันนี้เป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะครับ นี่ครับ แต่เขาก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับ ดอกเขาจะเหมือนเพศเมียนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะไม่ติดลูกครับ เขาจะไปติด อันเป็นแขนงหรือว่าชุดใหม่นะครับ นี่ผมก็ได้คัด แล้วก็ผมก็ตัดออกหมดแล้วครับ ก็จะเหลือแต่เพศกระเทยไว้ นี่ครับ สังเกตดอกนะครับ ถ้าเราคัดได้เร็วต้นเขาก็จะไม่สูงมากนะครับ นี่ครับ สูงกว่าตะไคร้หน่อยนึงครับ ตะไคร้ยังเล็กอยู่นะครับ เขาก็จะติดลูกเร็วครับ แล้วก็สมบูรณ์เร็ว ถ้าเราคัดได้เร็ว ถ้าเราคัดได้ช้าก็ต้นเขาก็จะเรียวครับ อันนี้เดี๋ยวเขาก็เริ่มติดลูกแล้วครับ จะตัดเหลือต้นเดียวหมดเลยครับ คัดได้เร็วก็จะเหลือต้นสมบูรณ์ไว้ครับ ก็จะติดลูก นี่ครับถ้าดอกเป็น ดอกไม่สมบูรณ์เพศเขาก็จะไม่ติดนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะร่วง ครับ ชุดแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่เป็นไร แต่พอชุดหลังถ้าชุดหลังนะครับ ถ้าดอกออกมาแบบนี้แล้ว อันนี้คือดอกสมบูรณ์แล้ว อันนี้เดี๋ยวก็ติดลูกแล้วครับ ถ้าลักษณะดอกยาวแบบนี้คือติดลูกแล้วครับ นี่ครับ คัดได้เร็วก็ติดลูกเร็วครับ ต้นสมบูรณ์ต้นไม่สูง สำคัญที่การคัดนะครับ เราจำเป็นต้องแกะครับ ถ้ารอดูดอก จะช้าไปครับ นี่ครับ เริ่มติดลูกแล้วครับ นี่ครับ พอดอกเขาสมบูรณ์นะครับนี่ครับแล้วก็จะติด โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ